สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน แจ้งเตือนแอปสคริปต์อันนี้โดยใช้แอป Slack นะครับ ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาตัวแอปนะครับ ก็เดี๋ยวผมเข้าผ่านเว็บเลย ก็สมัครพร้อมๆกันเลยดีกว่า Get Start แต่ว่าผมก็มีสมัครไว้แล้ว อันนี้ก็เลือกว่าจะเอาเป็นบัญชีไหนนะครับ ก็เลือก เมลตัวเองไปแล้วก็ continue ของผมมีทำไว้แล้ว เป็นตัวนี้ อันนี้ถ้าใครยังไม่มีก็มากด create ได้ เดี๋ยวมากด create ใหม่กันดีกว่า อันนี้มันจะไปเป็นสเปคของ เดี๋ยวกดกลับไปก่อน อาจจะเป็น no noti TDT ผมเอางี้ อันนี้ก็ให้ องค์กรของอันนี้ จอยเข้ามาใน Workspace นี้ด้วยไหม อันนี้ผมก็ไม่ต้องการ ก็กด next ไป เอาเป็นชื่อนี้ อันนี้มันก็จะให้เชิญแล้ว ผมสคิปไปเลย ไม่ต้องเชิญใคร อันนี้ ทีม มีข้ามไปได้ไหม ใส่ไปก่อนแล้วกัน นี่เอาเป็นตัวเวอร์ชันฟรีก่อน มันก็จะขึ้นมาตัวนี้ เป็นเหมือน อันนี้เป็นหัวข้อกลุ่มใหญ่ หัวข้อกลุ่มใหญ่ตรงนี้ก็เป็น Channel ว่า เราอาจจะมา create channel เป็น อันนี้เป็น เป็นแบงค์อันนี้เป็น channel name ก็เป็น แจ้งเตือน Public โอเค เอานี้เป็นอย่างนี้ไปก็ได้ ก็กด skip ไป ก็เดี๋ยวเราจะมาแจ้งเตือนที่กลุ่มแจ้งเตือนนี้นะครับ อันนี้ที่เราสร้างก่อนหน้านี้ ก็ออกจากไปแชทไป ก็เสร็จแล้วก็มาที่จุด 3 จุด more action ตรงนี้ครับ คลิกปุ๊บ แล้วก็มาตรง edit ตรงนี้ แล้วก็มาที่แท็บ integration ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ add ตรงนี้ เขียนไปว่า webhook ตรงนี้เป็น incoming webhook ตรงนี้นะครับ ก็ install เข้ามาเลย จากนั้นก็มา add to Slack ตรงนี้ มันให้เลือกว่าเราจะแจ้งไปที่ไหน เราก็มาที่เลือกที่เราทำตรงนี้ แจ้งเตือนตรงนี้ Channel มันบอกว่ามันจะให้โพสต์ไปที่ Channel ไหน ก็มาเลือกที่เราจะทำแจ้งเตือน แล้วก็กด add incoming webhook integration ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ครับ webhook URL ตรงนี้แหละที่สำคัญก็กดจะคลิกตรงนี้มาแล้วก็กด Ctrl A ไม่รู้ได้ไหมไม่ได้ แล้วก็คลิกนี้ปึ๊บแล้วก็กด Ctrl กดคลิกขวาแล้วก็กด Copy แล้วก็มาที่แจ้งเตือนของเรา ก็ตรงนี้ ผมลบทิ้งไปก่อน ก็คลิกขวาแล้วก็วาง จากนั้นกดบันทึก เราลองส่งเลยดีกว่า กดรัน มาไหม มีอะไรแจ้งเตือนเข้ามาไหม กด yes กดปิดไปเลยตรงนี้หน้านี้ ก็คือนี่ครับที่ทำไว้ ก็จะมีไฟล์ดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดจากเป็น URL ของ Google Drive ก็ได้ หมายเหตุ อันนี้ create template ตรงนี้ขึ้นมาได้ อันนี้รูป อันนี้ผมขอยืมรูปจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร ก็กดปิดไว้ก่อน ผมกดปิดไว้ก่อน ก็แจ้งเตือนประมาณนี้ รูปแบบตรง template ตรงนี้ก็ให้แชทพวก Chat GPT สร้างให้ก็ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ